อยากให้อัลลอฮ์ได้ปกป้องคุ้มครองเราเนี่ย
ครับ
อะกีดะห์ของเราต้องใสสะอาดบริสุทธิ์
ครับ
อย่าไปมีความเชื่อแฝงอย่างอื่นถ้าเราเป็นมุมินเราเป็นผู้ศรัทธาจริงๆนะอัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองดูแลเราจะไปไหนจะทำอะไรตะวักกัน
ครับ ครับ
วิถีชีวิตของคนที่เป็นมุมินเป็นยังไงอัลลอฮ์กล่าวไว้ในช่วงต้นของซูเราะห์อัมฟานเนี่ยที่อัลลอฮ์พูดถึงลักษณะของคนที่เป็นมุมินมาเรื่อยเลยพอลงท้ายอายะห์อัลลอฮ์บอกว่าไง อุลาอิกะฮุมุลมุมินูนะฮักกอพวกเหล่านี้แหละคือคนที่เป็นมุมินจริงๆแล้วมุมินจริงๆหนึ่งในนั้นอัลลอฮ์ก็บอกว่าอาลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนพวกเขารู้จักมอบหมายพวกบรรดาผู้ศรัทธานะ
ครับ
ตะวักกันมอบหมายต่อใครอ่ะอาลาร็อบบิฮิมต่อองค์อภิบาลของพวกเขามอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่ออยู่ในสภาพของมุมินจะกินจะอยู่จะใช้จะปลูกบ้านจะทำอะไรมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรามีวิถีชีวิตของคนที่เป็นมุมินแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ว่าไงอ่ะอัลลอฮุวะลียุลลซีนะอามานูอัลลอฮ์เป็นผู้ที่เป็นวะลีอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลใครอามานูอัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองดูแลอามานูไม่ใช่ปกป้องเฉพาะแค่ตัวเขา ทรัพย์สินของเขาสิ่งที่อยู่รอบเขาเนี่ยอัลลอฮ์ปกป้องคุ้มครองดูแลอามานู
ครับ
วัลลซีนะกะฟะรูเอาลียาอุฮุมุตตอกูตส่วนบรรดา กะฟะรูบรรดาผู้ปฏิเสธการศรัทธา
ครับ
ในจำพวกที่ปกป้องคุ้มครองดูแลเขาทั้งหลายทำไมต้องคำว่าเอาลียะเป็นพหูพจน์เพราะว่ามีหลายตัวช่วยใช่ไหม มีหลายหลายอย่างใช่ไหมนั่นแหละเอาลียะบรรดาที่ปกป้องคุ้มครองดูแลพวกเขาก็คือ ตอกูต
ครับ แม่
ไม่ใช่อัลลอฮ์
ครับแม่พี่น้องครับเวลา